สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนพร พรมสาร วันนี้จะมาอธิบายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องแคลคูลัสเบื้องต้น ในหัวข้อ ความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ข้อที่ 3 กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง3บวก1เมื่อ x เท่ากับ 3 10 เมื่อ x ไม่เท่ากับ 3 แล้วฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 3 หรือไม่ การหาฟังก์ชันต่อเนื่องนะคะ เราก็จะพิจารณาแค่ 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 หา fa ก็จะเป็น f 3เท่ากับ f 3นะคะ ก็คือ x เท่ากับ 3 เราก็จะมาดูสมการตัวไหนที่ x เท่ากับ 3 เราก็เลือกสมการตัวแรกนะคะ เป็น x ยกกำลัง3บวก1เท่ากับ แล้วก็แทน 3 ลงไปเลยนะคะ 3 ยกกำลัง3บวก1เท่ากับ 3 ยกกำลัง3เป็น 27 27 บวก1เป็น 28 ต่อไปเราก็จะมาหาข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ก็คือการหาลิมิตนะคะ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 3 เราก็จะใช้สมการตัวที่ 2 นะคะ สมการตัวที่ 2 เขาก็จะให้มาแล้วก็คือ 10 ดังนั้นก็ต่อ 10 ลงไปเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เราก็จะพิจารณาข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ว่าได้คำตอบเท่ากันไหม ก็จะเป็นข้อ 1 ไม่เท่ากับข้อ 2 ดังนั้น ไม่เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 3